ต้องถือว่าพิเศษจริงๆครับเมื่อเช้าเนี่ยผมมีคุณอนันต์ซึ่งเป็นเจ้าของโยโกะรีสอร์ทเนี่ย ไปเก็บผักและคัดเลือกผักที่เรียกว่าปลอดสารพิษทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาให้กับแม่ช้อยนะครับที่จะมาให้ความรู้เรื่องอาหารการกินทั้งหลายผมว่าสิ่งแรกที่สังคมไทยเนี่ยเราต้องถือว่าพวกเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยบางครั้งแม่ช้อยครับ
ครับ ครับ
คนไทยเราสับสนเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อืม
เราเห็นในพวกอาหารการกินที่มีโฆษณาชวนเชื่อว่าออร์แกนิก
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษบ้าง
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เข้าใจว่าไอออร์แกนิกกับปลอดสารพิษเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
คือคือเราไปใช้ศัพท์แสงฝรั่งมากเกินไป
ครับ
ความจริงเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเอา คำไทยโบราณดีกว่า
ครับ
พืชผักผลไม้ ที่กินได้ไม่เป็นอันตราย
ครับ
ตอนนี้ออร์แกนิกเนี่ยมันแตกแยกเข้าไปเยอะอีก
ฮะ
ออร์แกนิกเนี่ยมันต้องหนึ่งคุณก็รู้ เมล็ดที่จะมาปลูกมาทำต้องเป็นออร์แกนิก
ไม่ดัดแปลงพันธุกรรมใดๆครับ
ไม่ดัดแปลงพันธุกรรม ดินที่จะใช้ต้องปราศจากสารพิษต้องเป็นออร์แกนิก
ครับ
คือดินเนี่ยจะต้องปลอดสารพิษอย่างน้อยสามสี่ปีว่ากันไป
อ่าบางประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยเขามี
แล้วแต่เออ
ยู เอส ดี เอ บอกว่าดินนี่ต้องไม่มีเคมีสามปีฮะ
แล้วแต่ ใช่ แล้วเมื่อเป็นผักผลไม้อะไรขึ้นมาก็จะต้องไม่มีสารพิษสารเคมีทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ ฮะ
ยังไม่จบอีกเมื่อได้ผลมาแล้วก็ต้องมาตรวจสอบอีก
อู้ซับซ้อน
ซับซ้อนแต่ว่า บ้านเรา เอาดิกเต็มไปหมดเลยนิกบ้างหรือไม่นิกบ้างก็ว่าไปเยอะแยะเลย
ฮะ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราเอาแบบไทยๆเนี่ย เราว่าแค่ปลอดสารพิษดีกว่า
อืม อย่างของคุณอนันต์ทำเนี่ยข้างล่างครับ
ปลอดสารพิษที่ทำได้
ครับ
คือหนึ่งแน่ละ ผักผลไม้ที่เราทำเนี่ยไม่มีสารเคมีมาลดมาฉีดมา ทำ
ฮะ
นะสอง การดูแลรักษา สะอาด
ครับ
ไม่ใช่ทำเอามาขายส่งเดช
ฮะ
ฉะนั้นเอาว่าปลอดสารพิษเนี่ยพอเพียงแล้ว
ปลอดสารพิษ ครับ
ไอ้จังใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆติดป้ายเอาไว้ใส่ถุงไว้คุณพิสูจน์ได้เหรอ
ดูไม่ออก
คุณดูไม่ออก
มันมีวิธีดูไหมแม่ช้อยครับว่าไอ้นี่มันผ่านออร์แกนิกหรือปลอดสารพิษจริง
ก็เราเชื่อไอ้ความคิดฝรั่งพอใส่ถุงพลาสติกตีตาว่าออร์แกนิกก็ออร์แกนิกกันด้วยเลย แล้วเรารู้ว่านิกตรงไหนเรารู้วิความรู้เรื่องไหมแต่เรารู้จากเดียวราคาแพงขึ้น
ครับ ฮะ
ถ้าออร์แกนิกก็แพงขึ้นกว่าผักธรรมดาเท่าสองเท่า
เท่านั้นเองเรารู้แค่นั้นเองทุกวันนี้
รู้แค่นั้นแหละ แต่เราเชื่อไอ้คำภาษาอังกฤษอะออร์แกนิกแค่นั้น
ครับ ฮะ เออมันดูเท่
ดูเท่
ก็เลยซื้อตามนั้น
เวลาไปทำกับข้าวบอกนี่ฉันใช้ผักออร์แกนิกนะของเธอมันผักชาวบ้านแต่ผักชาวบ้านน่ะซื้อเป็นเนี่ยนะดีกว่าออร์แกนิกฝรั่งอีก
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
เวลาคุณไปตลาดอะ ดูผักเลย ผักที่สวยสะอาดโอ้โหนั้น
ฮะ
ต้องตั้งข้อสงสัยก่อนว่ามันไม่ใช่
อืม
เพราะสวยสะอาดเพราะมันมีสาร
ครับ
เคมีที่ป้องกันพวกแมลงฆ่าเชื้อต่างๆ
อืม
แล้ว
ฮะ
ผักพวกนี้เอามาขายเนี่ยบางทีไม่ได้ล้าง
ครับ
สารพิษสารเคมียังติดอยู่
ยังตกค้างอยู่
ฉะนั้นเวลาซื้อซื้อง่ายๆเดี๋ยวจะย่างเวลานะ
ครับ ฮะ
ซื้อผักที่มันธรรมชาติที่สุด
ครับ
มันขาดขาดริ้วริ้วมีรอย หนอนแทะแมงเกาะอะไรพวกนี้แมงมันกินเพราะแมงเนี่ยมันเก่งยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์
อืม มันรู้ว่าไม่มีสาร
รู้
ถ้ากินเข้าไปมัน
เคมีไม่มีสารพิษ
รู้หมด
ตาย
มันก็ต้องกิน
รู้หมดรู้หมด
มันก็
มันมันเลือกกินต้องเรียกว่ามัน
มันเลือกกิน
ใช่เลือกกิน
เลือกกิน
ฉะนั้นเอาแค่นี้ก็พอ
ฮะ ครับ
ครับครับ
ก็เรียกว่าง่ายๆว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นรูปทรงที่สมบูรณ์
ถูกต้อง
ธรรมชาติคือทุกอย่างมันไม่มีรูปทรงที่
ครับ
perfectionist ต้องว่าอย่างนั้นทีนี้ผมมีอีกคำถามหนึ่งครับคุณอนันต์
ถูกต้อง
ครับ
คุณอนันต์เนี่ยต้องเรียกว่า โชคโชนอะเรื่องของการทำการค้าการทำธุรกิจทั้งหลาย
ครับ
ต้องเรียกว่าค้าขายที่อยู่ในสมองมาตลอด
ครับ
ผมแปลกใจมากคุณอนันต์เมื่อเช้าผมเดินริมแม่น้ำแควน้อยเนี่ย
ครับ
ที่ดินแปลงนี้นะฮะ ถ้าเป็นนักธุรกิจมองกันเนี่ยผมว่าถ้าไปสร้างบ้านพัก
ใช่ครับ
สร้างห้องพักได้ราคาแพงที่สุด
ใช่ครับ
อืม
เพราะมันริมน้ำสวยมาก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทำไมเอาที่ดินแปลงนี้มาปลูกผักมันจะคุ้มเหรอฮะ
คุณประกรณ์ครับคุณสันติครับ
ครับ
จริงๆคนไทยเราทุกวันนี้
ฮะ
สิ่งแวดล้อมเป็นพิษหมดไม่ใช่แค่
ครับ
ได้
อาหาร
อืม
นะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้ทุกคนเดียวมีโรคอย่างง้นมีโรคอย่างนี้
ฮะ
มันจะไม่รู้มาจากไหนทั้งหมดทั้งอากาศทั้งหมดทั้งน้ำทุกอย่างเป็นสารพิษหมด
ครับ
ผมทำไมคิดอย่างนี้เอาอย่างง่ายๆเลยใช่ไหมแปลงข้างล่างเนี่ยอย่างคุณประกรณ์พูดอะตรงนี้เป็นเงินเป็นทองซึ่งผมก็สามารถที่จะสร้างได้
ใช่
แต่เราคงไม่เอา เราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่รักสิ่งแวดล้อมและก็รังเกียจพวกสารพิษต่างๆเราเป็นเจ้าแรกที่เราว่าเราจะต้องทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เข้ามาสูบอากาศที่แท้จริงทานอาหารที่ไม่มีสารพิษ
ครับ ครับ
เมื่อกี้คุยเรื่อง บวบ
บวบเนี่ยฮะ
บวบผัดไข่นี่ที่นี่อร่อยมาก
ครับ
ความอร่อยไม่ใช่ว่า คุณไปซื้อที่ไหนก็ได้การที่จะใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยความเติบโตจะเร็วกว่าธรรมชาติ
ฮะ
อืม
แน่นอนเพราะเขาใช้เร่ง
เร่ง
ใช่ไหมที่นี่จะปลูกแบบธรรมชาติบางผลจะเล็กๆอย่างนี้
เพื่อขายได้เร็วที่สุดครับ ฮะ
นะฮะแต่ว่าอันนี้ต้องอาศัยความสดด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราขึ้นมาปั๊บเราต้องเข้าครัว
ครับ
วันนี้ต่อวันนี้ต้องเข้าครัวทันทีออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ฮะ แปรรูปมาเป็นอย่างนี้เลย
มาแปรรูปอย่างนี้
ฮะ
อร่อยมาก
ครับ
คุณสันติเขาคงเข้าใจว่านี่อร่อย
ใช่ รู้
ฮะ
จะมาไม่
เรื่องความอร่อยต้องยกให้กับแม่
มันสด
อ่าต้องไม่ใช่
ช้อย
เห็นว่ามีรางลำเลียงไม่ช้ำเลยสดด้วยไม่ช้ำด้วย
ครับ ฮะ
สดหน้าแต่ช้ำโยนไปโยนมากระทืบไปมามันก็ไม่อร่อย
อืม
ก็ทำ
อันนี้เด็ดปุ๊บใช้เวลาไม่กี่วินาทีผ่านราง
แล้วแล้วก็ทำ
ผ่านเลย
ลำเลียงเข้าครัวเลย
ราง
รางส่งเลย
ขนขึ้นไปส่งขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนก็อีกสองก้าวก็ถึงครัว
ครับ อืม อ่า
เออ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ลงกระทะเสร็จเข้าลิ้นเลย
ลงกระทะเสร็จเข้าเข้าลิ้นและเข้าปากเลย
ครับ
คิดว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยด้วยไอ้รางเลื่อนส่งผักเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ทีนี้ว่าสิ่งที่เราที่นี่เราน่าจะสมบูรณ์ที่สุด
น่า
ก็คือเราจะมีบ้านดิน
ครับ
บ้านดินซึ่งทำด้วยดินอากาศจะเย็นธรรมชาติ
ฮะ
แล้วก็มีแพซึ่งอยู่ในริมน้ำ แล้วก็มีบ้านถ้ำ ซึ่งเปรียบเสมือนภูเขาลูกหนึ่งแล้วขุดเข้าไปเป็น เป็นห้อง
เป็นห้องเลยห้องอยู่ในถ้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีบ้านทรงไทย
อืม
นะฮะแล้วก็มีผมกำลังคิดว่าจะบ้าน ก็เรียกอะไรบ้านบ้านบนต้นไม้
อ่าสวีท
ใช่ไหม
อ๋ออ่าฮะเป็นบ้าน
ทีเฮา
คือ
ต้นไม้ครับ
อ่า
ชีวิตผมเนี่ยเราคิดว่าคนที่เข้ามาในเมืองกาญ
ครับ
สิ่งแรกที่คุณเข้ามาในเมืองกาญก็คือเมืองกาญนี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์
อืม
สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ซึ่งคนไทยตายไปต้องเยอะแยะ
ใช
นะฮะแล้วก็มาถึงเข้ามานี่มีถ้ำกระแส
่
ครับ
นะฮะและที่ดินผมแปลงนี้ผมซื้อมายี่สิบกว่าปีแล้วซึ่งเราไม่ตั้งใจจะทำรีสอร์ทเลย
อืม
บริษัทผมทำเครื่องสำอางโยโกะ
ครับ
ฉะนั้นหลายหลายท่านมาที่นี่นึกว่านี่ของต่างชาติหรือเปล่า
อืมชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยฮะ
ทำไมใช่ชื่อโยโกะ นะฮะจริงๆหลักของเราคือทำเครื่องสำอาง
ครับ ฮะ
แล้วเราก็ด้วยความใจรักเราไม่เลยคิดเลยแม้แต่นิดเดียวว่าเราต้องหาผลกำไรจากที่นี่
อืม
เราอยากจะเป็นต้นแบบให้เขาคิดว่าเราต้องคำนึงถึงผู้บริโภค
ครับ ฮะ
เราทำไปวันหนึ่งเราก็ดีเอง
คืนกำไรของเราเนี่ยให้กับสังคม
ให้กับสังคมใช่ครับ
นะฮะคือเงินทองเนี่ยเรามีธุรกิจที่มันมาเติมเต็ม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ภาคส่วนของเราแล้ว ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลที่คุณอนันต์มองว่าอยากให้คนไทยนะครับได้พักอากาศดีนะครับแม่ช้อย
ครับ ครับ
good air
Good
good food
good food
นะฮะแล้วมันก็ good life อะ
ครับ
ฮะ
นะฮะแม้กระทั่งเครื่องดื่มท่านผู้ชมครับที่
โอ้นี่ชอบมากเลย
เราก็นั่งนั่งดื่มกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไวน์ขาวนะ
ไม่ใช่ว่าครับ
<laughs> แต่นี่เป็นไวน์ขาวที่เป็นน้ำตะไคร้
ตะไคร้
น้ำตะไคร้
ที่ปลูกจากข้างล่างนี้เอง
ใช่ครับ
นะครับ
ชื่นใจนะ
รสชาติชื่นใจนะฮะ
ตะไคร้นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ ปลอดสารพิษ
แล้วแก้วนี้บอกอร่อยไม่เพียงเท่านั้นต้นทุนถูกด้วยครับถูกกว่าน้ำส้ม
ครับ
ถูกกว่าน้ำอะไรทั้งนั้น
อืม ครับ
ที่น้ำอัดลมโคลาเป๊ปซี่หลายยี่ห้อนี่อย่างนี้มันจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพ
ครับ
ใช่
ส่วนเมนูนี่ครับแม่ช้อยครับ บวบ
โอ้บวบนี่นะ
ผัดไข่อันนี้เป็นอาหารบ้านง่ายๆมากนะฮะ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าที่ไหนก็อร่อยไม่ได้เพราะว่ามันไม่สดไง
ครับ อืม
มันผ่านคนกลางผ่านตลาดผ่านอะไรกว่ามาถึงบ้านผัดไม่อร่อย
ฮะ
ที่นี่แหมกินแล้วมันหวานนะไอ้รสชาตินี่อยากให้คุณลองกินเนี่ย
ครับ
อืม หวานมันติดลิ้นติดฟัน กลืนลงไปแล้ว
ฮะ
ความหวานยังกำซาบลิ้นกำซาบปากกำซาบฟันอยู่เลยอืมใช่ไหม รสนี้ไม่มีอ่ะกรุงเทพรับรองไม่มี อันนี้ สดชื่น
อร่อยครับ
แล้วก็ดีนะเขาคนแม่ครัวนี่เก่ง
ครับ
ไม่เค็ม
คือถ้าทำแบบทำแบบเศรษฐกิจ
เค็มอันตราย
ครับ
เพื่อแสวงกำไร
อืม
เขาก็ต้องไปหาบวกที่ราคาถูก
ครับ
อืม
เพราะว่าขั้นตอนการปลูกเนี่ยเขาง่ายและเร็วใช่ไหมแต่ออกมาเนี่ยไม่เพียงแต่ไม่อร่อย
หวาน
ไม่กรอบไม่หวานเท่านี้แล้วนะยังไม่เป็นประโยชน์กับสุขภาพ
ครับ อืมมันไม่ดีต่อสุขภาพ
เรื่องสุขภาพนี่ผมว่าทุกท่านคงรักษาสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเราอร่อยกับปากและเราเจ็บป่วยทีหลังเรา
ถูกต้อง
ครับ
คุ้มไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
ผมว่าทานอาหารที่นี่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันพิเศษมากทำไมนะแม่ช้อยเพราะว่าเราไปเลือกเราไปเด็ดกับมือเราข้างล่าง <laughs> แล้วเราบอกว่าเราอยากกินอย่างเงี้ยแล้วเรามั่นใจว่าไอ้เนี่ยเป็นบวบที่ผมเด็ดเมื่อเช้าแน่
แน่นอน
เราเลือกกับมือจากต้นเองนะฮะ
แล้วผักหวานแล้วคุณเด็ดมาป่ะ
เอาได้ผักหวานด้วยครับ
<laughs> คุณเด็ดมา
เก็บมาให้เพราะ
ผักหวาน
ด้วยเหรอ
ว่ารู้ว่าเมนูนี้มีตำนานนะ
เด็ด
คืออย่างนี้
เมนูผักหวานผัดไข่นี่ฮะ
ผักหวานเนี่ยเป็นของ
ครับ
เอ่อพื้นบ้าน
ฮะ
แถวเมืองกาญแถวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาจะเก็บผักหวานกันในฤดูร้อน
ครับ
เวลาไฟไหม้ป่าแล้วผักหวานมันเกิดขึ้นมาแ
ครับ
อ๋อ
ต่สมัยก่อนมันก็เอามาจิ้มน้ำพริกบ้าง เอามาแกงบ้างส่วนใหญ่กินกับน้ำพริกคุณนันกับพี่เนี่ย ก็หลายปีละตอนเปิดใหม่ๆ
ครับ
ก็เด็ดผักหวานมาบอกโอ้ยเราก็คิดกันเลยคุณนันก็บอก เอามาแบบชะอมชุบไข่ไง
อืม
เราก็คิดบอกแบบชะอมชุบไข่ได้ทำไมผักหวานชุบไข่ไม่ได้
ครับ
ก็ เนี่ย คุณอนันต์ก็เป็นโยโกะรีสอร์ทแห่งแรกของประเทศไทย
ครับ
แห่งแรกในประเทศไทย
ที่เอาผักหวาน ผักหวานมาชุบไข่
แต่ไม่ใช่เป็นแนวคิดของผมนะครับ
ครับ
ของท่านสันติ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่
แหละครับที่แนะนำ
ต้นตำรับอยู่นี่เลยใช่ไหมฮะโอ้โห
อยู่ที่นี่เจ้าของเจ้าของลิขสิทธิ์นะ
ไม่ใช่
ฮะ
ครับ
แล้ว แล้วไม่ใช่
ครับ
มันอร่อยกว่าชะอม
อืม
ชะอมมันเหม็นเขียว
ฮะ
ผักหวานไม่เหม็นเขียวแต่มันมีขม
ครับ
ใช่
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ฮะ
อ่าใช่ครับ
ชื่อมันหวานแต่มันมีขนมันเป็นยาเอาลองกิน
ครับ
อืม
ดูเลย
อ่า
ครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นเมนูทั่วบ้านทั่วเมืองไป
อร่อยอร่อย
อืม
เลย
ครับครับ
กินกับน้ำพริกยิ่งอร่อยอ่ะ
เพิ่งทราบว่าเริ่มต้นจากโยโกะรีสอร์ทแห่งนี้
คนแรกเดี๋ยวนี้อาจจะไปมีบางคนอื่นไปทำ
ใช่ครับ
มีมียังเห็นตาม
นี่หรอ
อ่า
ภัตตาคารต่างๆฮะ
มาที่หลัง
แล้ว
ครับ
แล้วที่นี่ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะฮะอาหารทุกอย่างเช่นข้าวมัน
ครับ
ผักหวาน
ไก่
อืม
ฮะ
ก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับ
ตุ๋น
ฮะ
ก็อร่อย นะที่นี่เรากล้าบอกเลยว่าเราเกือบจะไม่ได้ใส่ชูรส
ครับ
ที่นี่นะอร่อยโดยธรรมชาติ
วัตถุดิบเดิมๆครับ
ถ้าถ้าพูดถึงการใส่ชูรสเนี่ยหลังจากทานเสร็จแล้วจะเจ็บ
โอ้
คอแห้งบาง
คอ
คอแห้ง
คนแพ้นี่แพ้หนัก
คอแห้ง
แพ้มาก
นะ
เลยครับ
เลย
ฮะฉันมาที่นี่ทุกอย่างยังจับไฉ
ครับ
จับไฉนี่เป็นของถูกมากแต่เราทำยังไงให้อร่อย
อืม
อืม
นี่คือคำถาม เราไม่ได้ใส่ชูรสเราเอาคง
โครงไก่
คงไก่คง
อืม
คงหมูกระดูก
กระดูกหมู
ครับ
หมูพวกนี้มาเคี่ยว
อืมใส่เกลือ
นะฮะแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งเราจะใช้คำว่า ข้าวต้มฮ่องกงสูตร
ครับ
เป็นยังไง
ฮ่องกง เป็น ใช้ซุปมาต้มจนกระทั่งหวานแล้วก็ใส่ข้าวหอมมะลิอย่างใหม่
อ๋อ
ลงไปเคี่ยวอร่อยเหมือนฮ่องกง
ครับ เลยฮะแล้วทำไมต้องเป็นสูตรฮ่องกงในเมืองกาญเนี่ยฮะ
อ๋อ
คือคือใครๆก็ไปกินข้าวต้มฮ่องกงแล้วอร่อย
อร่อย
แล้วก็มาตั้งชื่อว่า
อ๋อก็ว่ากันมา
เดี๋ยว
ว่าข้าวต้มฮ่องกง
ตอนนี้ไอ้
ครับ
ใช่ครับ
ผักหวานเนี่ยนะก็ยังแตกกิ่งก้านสาขาออกได้อีกอย่างอันนี้ส้มตำผักหวาน
ส้มตำผักหวาน
โอ้โหแปรรูปออกได้เป็นหลายอย่าง
มีไหม ส้มตำผักหวาน
ไม่เคยเจอฮะ
อันนี้ อันนี้ธรรมดาเลยผักหวานผัดน้ำมัน
อ่าอันนี้ ครับ
นะทานได้ทั่วๆไปใครไม่กินน้ำพริกเนี่ยทานได้
ครับ
แล้วนี่แกงส้มผักหวาน
อืม
มันแตกยอดอ่ะที่นี่ของเขาเนี่ยผล
ครับ คือถ้าวัตถุดิบดีอยู่แล้วขึ้นกับ
พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยอืม
ความคิดสร้างสรรค์เรื่องอาหารเรื่องเมนูนะฮะว่าจะแปรรูปออกมาได้ยังไงแต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องคุณภาพ
นี่ไงขอให้ดู
ของผู้บริโภคครับ
ก็
ชะอมนะทำได้นะผักหวานทำได้ดีกว่าเนี่ย
ฮะ
ชุบไข่แล้วมาตัดเป็นทอดอ่ะอืมอร่อยมาก
ครับ
อย่างอย่างคุณสันติก็พูดอะนะฮะ
เออ
กุ๊กคุณเก่งแค่ไหน
ครับ
ถ้าวัตถุดิบนั้นไม่มาโดยเช่นไม่สด
วัตถุดิบ
ฮะ
หรือว่าไม่ดี กรุ๊ปเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้ซึ่งจะต้องประสานกันใช่ไหมและขอบอกว่าที่นี่ไม่แพงครับ
ครับ ฮะ
อืมไม่แพง
ห้องพักก็ไม่แพงครับ
ตรงตรงนี้ผมสนใจคุณอนันต์ครับเพราะว่า
อ่าครับ
ของดี
ครับ
มีคุณภาพ
ครับ
และไม่แพงเนี่ยดูมันจะสวนทางกับหลักการค้านะฮะ
อืม ครับครับ
มันไม่แพงแล้วเราอยู่ได้ยังไงฮะ
คือคำถามนี้นะฮะ
ครับ
นักธุรกิจต้องเข้าใจว่าเราจะทำอย่างไร ให้อร่อย
อืม
คำอร่อยก่อนนะ
ครับ
อร่อยใช่ว่าต้องใช้หูฉลามใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่
ได้
เราจะใช้อะไรก็ได้แต่ให้มันอร่อย
อืม
อันนี้เรื่องที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีแล้วก็เรื่องอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าต้นทุน
ครับ อ่าต้นทุน
ต้นทุนต้นทุนก็เราสรรหาวัตถุดิบซึ่งไม่แพงนัก
ก็คือของชาวบ้านละแวกนี้ของที่
แต่อร่อย ให้ให้อร่อย
สดๆครับ
แล้วทำไมว่าเราขายแล้วขาดทุนไหมถ้าอร่อยแล้วเพิ่มต้นทุนใช่ไหมไม่ใช่ นี่คือการบริหารจัดการเข้าไปร่วมด้วย
ครับ
ว่าเราจะทำยังไง ขายถูกสินค้าคุณภาพดีแล้วมีกำไร
ครับ
มีกำไรเราไม่ใช่ฉวยโอกาส
อืม
เรามีกำไรอย่างเป็นธรรมแน่นอนเราต้องมีกำไร
ครับ
มีกำไรเพื่อมาการบริหารจัดการ
อืม
การบริหารจัดการที่ดีแน่นอนครับต้นทุนก็จะต่ำลงไม่ว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นที่นี่นโยบายเราที่นี่คืออะไรก็แล้วแต่ให้อร่อย เพื่อสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ต้นทุนไม่สูง
อืม
มีกำไร
ครับ
คุณไปกินหูฉลามคุณได้อะไร
ใช่
ได้ได้ได้จ่ายเงินเยอะหน่อย
ใช่ไหม ได้ใช้เงินเยอะหน่อย
แล้วมีความสุขว่า
แล้วก็แล้วก็
มันเป็นของแพง
แล้วจะบอกว่าอร่อยผมนี่ไม่เห็นด้วยเลยว่าหูฉลามมันผิดทั้งหลายๆอย่าง
ครับ อืม
นะฮะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มาที่นี่ห้องเราแปลกใหม่สวยมาก
ครับ
ถ้าที่นี่เนี่ยทำเลในเมืองกาญเนี่ยเราอยากให้พี่น้องเนี่ยมาสัมผัสที่นี่
ครับ
ที่นี่จะมีธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งเรามีแม่น้ำ
ฮะ
มีประวัติศาสตร์มีภูเขา
ครับ
มาจากกรุงเทพก็ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก
ฮะ
นะฮะแล้วก็ก่อนที่จะมารีสอร์ทก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยไปหลายๆรีสอร์ทก่อน
อืม
เพื่อเปรียบเทียบ
อย่ามาที่นี่เลย
รีสอร์ทเยอะแยะในเมืองกาญไม่รู้ว่าไหนดีไม่ดี
ที่นี่ขายบัตรในที่นี่ขายบัตรใน
ครับ
ศูนย์สิริกิติ์อะ
ครับ
เราจะบอกว่าถ้ามาถึงรีสอร์ทแล้วไม่พอใจคืนเงิน เราเขียนอย่างนี้ในในนั้นนะ
อืม
ข้อแรกข้อที่สองบัตรรีสอร์ทที่นี่ไม่มีหมดอายุ
ครับ
ปกติเขาขายกันแค่ low season
อ่าฮะ
ของเรานี่คุณเลยสิบปียี่สิบปีถือมาใช้ได้หมด
อืม
ครับ
แต่คุณซื้อแล้วคุณมาคืนผมไม่ให้ต้องคุณต้องมาดูก่อน
อ่าฮะ
ดูแล้วคุณไม่ต้องให้เหตุผลบอก
ครับ
ไม่เอา เราคืนเงินทันที
แล้วมันมีมาตรฐานอะไรมาที่บอกว่าตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้ชอบ
ไม่มีมาตรฐานเรามั่นใจว่าผู้บริโภคไม่ใช่โง่
ซื่อสัตย์ต่อตัวเองอืม
เขามองอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ไม่สวยก็แล้วแต่เขาเข้าไปไม่ไม่ว่า
ครับ อ๋อฮะ
ไม่ไม่ไม่ว่าเลย
ผู้ที่ใจกว้างฮะใจกว้าง
ไม่ไม่ใจกว้างเรามั่นใจ
ครับ
นี่เป็นการ
อืม
คุณปกรณ์
บริหารแบบ
เรามั่นใจ
ครับ
แบบเก่าคนเก่า
สบู่เครื่องสำอางผมนะ
ฮะ
หากใช้แล้วไม่ได้ผลยินดีคืนเงินไปดูป้าย
ครับ ฮะ
ไปดูป้ายผมทำงานท้าทายหมด
ใช้ไปครึ่งก้อนไม่ดีคืนได้
คืนได้ถ้าคุณหน้าด้านพอ
เพราะใช้ไปตั้งครึ่งก้อนแล้ว
คือก่อน
ท่านผู้ชมครับนี่แหละเป็นเรื่องของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเรื่องของที่เที่ยวธรรมชาติอย่างเดียวนะผมว่ามันสามารถแตกยอดกิจกรรมเรามีที่พักสวยๆของ
ใช่
ครับผม
โยโกะ เข้ามาแล้วเนี่ยหลากหลายสไตล์นะครับหลายมุมหลายอารมณ์นะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องมาถึงเรื่องอาหารการกินที่มีคุณภาพผมว่าหาวันหยุดว่างๆนะครับแล้วก็ให้รางวัลกับชีวิตแวะมาพักที่โยโกะรีสอร์ทนี่ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณ
อนันต์ครับขอบคุณ
คุณนันครับครับ
ปากรครับคุณสันติครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณนะครับ โลซ่าพร้อมอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลายังผลิตความอร่อยออกมาอย่างต่อเนื่องขอขอบคุณคุณอนันต์เจ้าของโยโกะรีสอร์ทนะครับที่ให้ทางรายการได้มาพัก สูดอากาศที่สดชื่นแล้วก็อาหารที่อร่อยครับขอบคุณครับ
ครับครับเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับคุณปากรครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนเราครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ